สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ มาติดตามข่าวสารจัดอันดับโซเชียลมีเดีย สักนิดหนึ่งนะครับผมก็แวะเข้ามาดูใน Trend Wisesight โอ้โหปรากฏว่าแฟนรายการครับ Trend Wisesight เนี่ยเขาวัดจากอะไรบ้างเขาวัดจาก Facebook Twitter Instagram Forum News Blog แล้วก็ YouTube นะครับ ปรากฏว่า คุณไพบูลย์ นิติตะวันครับกับน้องนันทพงศ์ ซึ่งดีเบตที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยแล้วก็ กาลาแลนด์การเมืองการเมืองไทยแฟนเพจการเมืองไทยในกาลานะครับ นำมาเผยแพร่ โอ้โหแฟนรายการครับ ขึ้นอันดับหนึ่งครับ คนมากดไลค์ หกหมื่นเจ็ดพัน คอมเมนต์ หนึ่งหมื่นสามพัน แชร์ไปอีก สองหมื่นสี่พัน ครับ อยู่ในอันดับหนึ่งนะฮะแฟนรายการดูนะครับอันดับหนึ่งนะฮะ ดังจริงนะครับเรื่องนี้ คุณอนันต์ปัญญารชุนเข้ามาอันดับเจ็ดครับไร้ความยุติธรรมไม่มีความสงบ อันดับสิบสองไทยรัฐทีวีดุเดือดครับ สิบสี่ก็โต้เดือดเหมือนกันครับไทยรัฐครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับสิ่งที่ผมสนใจเราลองเข้าไปดูสักนิดหนึ่ง นี่ฮะ ไพบูลย์โดนเด็ก ถอนงอก อ้าวหายไปแล้วอ่ะโอเค อ่ะเรา refresh เข้าไปดูใหม่แล้วกันนะฮะ นี่ครับ อันนี้ครับคือคลิปนี้ คลิปเรื่อยครับเป็นคลิปประมาณสองนาทีกว่าละ สองนาที ห้าวินาทีนะครับ ก็ จากคลิปนี้เราลองไปดูในความเห็นนะฮะ ในความเห็น นี่ครับโดนทุกดอก โดนทุกดอกนี่ฮะ หมื่นกว่าความเห็นนะครับแฟนรายการ ก็จริงๆแล้วผมได้ มีเวลาแฟนรายการไปดูในคลิปย้อนหลัง อื่นๆแล้วกันนะครับ เพื่อผมต้องการจะรายงานแค่ให้เห็นว่า เรื่องนี้ดังจริงนะครับขึ้นอันดับหนึ่งของโซเชียลมีเดียในประเทศไทยครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ